oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อืม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนายกก็เริ่มแซะแล้วฮะ
ค่ะ
คือแกนั่งอดทนของแกมานาน
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงครึ่งแก
ชั่วโมงครึ่ง
เออ
แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหม รัฐมนตรีหายหมดเลย
อืม
วันนี้รัฐมนตรีแทบจะไม่มีเลย หลังจากที่นายกแกก็ฟังแกก็อดทนเอาง่ายๆเหมือนคนมานั่งด่าแกน่ะถูกปะล่ะ
ถูก
อืม
แกก็เริ่มแซะ นายกก็บอกนี่ เอาจริงๆนะ ผมเนี่ยไม่ใช่คนเก่งที่รู้ทุกเรื่องหรอกไม่ใช่คนเก่งคนที่รู้ทุกเรื่องไม่ได้เก่งทุกเรื่องไม่ได้ฉลาดที่สุดคนที่ฉลาดที่สุดของคุณตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
เอ๊ะหมายถึงใคร
อืม เออ
อืม
คนที่พวกคุณบอกว่าฉลาดที่สุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นายกบอกเก่งจริงก็กลับมาสิ
อืม
อืม
ไปฟังนายกพูดกันถึงขนาดว่าประโยคนี้คนแชร์กันเยอะมากนะฮะคือนายกแกเนี่ยน่าจะอัดอั้นในหลายๆเรื่องไปดูนายกก็ทิ้งท้ายแบบเจ็บๆเหมือนกัน
ของผม นายกไม่ใช่คนท่านบอกว่าผมพูดถึง2 ปีอยากอยู่ต่อไม่อยู่ต่อไปดูผมพูดหมายความว่าอะไร นะ ผมพูดว่าอีก2 ปีมันจะมีผลิดอกออกผลออกมาผมไม่ได้บอกขออยู่อีก2 ปี คุณเอาทุกเรื่องมาตีหมดอย่างนี้ไม่ได้ ท่านว่าผมมีอาการพิการทางสมองผมก็โชคดีถ้าผมเป็นผมก็รักษากับท่านไม่ได้การใช้กลไก ทหารมาทำงานใช้พรกฉุกเฉิน มันจำเป็นก็ต้องใช้ กรฉุกเฉินพรกฉุกเฉินออกสมัยใครเป็นนายก เอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมถ้าไม่เป็นละเมิดคนอื่นก็ทำได้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นแหละ ผมใช้กลไกสมช เพราะมีกลไกตรงนั้นอยู่แล้วไอ้เรื่องความมั่นคงก็ใช้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลไกในสมชทั้งหมดที่ตั้งมาไม่ว่าเป็นสบค ไม่ว่าจะเป็น อะไรครั้งหลังสุดที่ตั้งมาเนี่ย ก็มีรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีอยู่ที่นั่นทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง คุณบริหารไม่เป็นเองแหละ คุณไม่ใช้เพราะคุณไม่ไว้ใจทหารเขา ทุกวันอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีทหารมีตำรวจเขาดูแลท่านจะนั่งอยู่นี้ได้ไหมวันนี้ผมช่วยไปถึงต้นทางกลางทางปลายทาง มีการแก้ไขปัญหาความยากจนมีการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนหนี้ครูหนี้กยศท่านเคยทำไหม อดีตเคยทำไหมผมถามหน่อยเถอะ เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งหมด55 ล้านบัญชี เคยให้ประชาชนแบบนี้ไหมครับผมไม่ได้ให้พื้นซื้อเสียง ผมให้เฉพาะกลุ่มคนที่มีปัญหาให้เขาอยู่รอด จากอยู่รอดก็ต้องพัฒนาเข้าไปสู่ความพอเพียงและไปสู่ความยั่งยืนนั่นคือหลักการของรัฐบาลเรา ครับผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน
นั่น
อืม
เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกัน
อ่าพูดอย่างนี้
คงจะหมายถึงใครไม่ต้องบอก
ค่ะ
ถ้าเอากลับมาให้ได้ก็แล้วกัน เอาง่ายๆคนเขาเลยพูดว่านายกเนี่ยตั้งแต่มีนายกมานายกคนนี้เป็นคนที่กู้เต็มเพดาน
ค่ะ
อืม
กู้เต็มเพดานคือกู้แบบเต็มวงเงินที่สุดแล้วเต็มแม็กที่สุดที่มีการกู้มากกว่า10
เต็มแม็กอะ
ล้านล้าน เอาจริงๆ10 ล้านล้านนะฮะคุณฟังไม่ผิดหรอกฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเอามาเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิดมีใครเคยช่วยแบบเขาบ้างไหมล่ะ
อืม
ไม่ได้เอาเงินมาซื้อเสียง ผมให้ประชาชนเนี่ยเพื่อความอยู่รอดจากอยู่รอดก็ต้องพัฒนาไปสู่ความพอเพียงไปสู่ความยั่งยืนนี่คือหลักการของรัฐบาลคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์ก็บอกว่ากว่าที่มันจะผลิดอกออกผลในอีก2 ปี
ครับ
เขาว่าอย่างนั้นเขาไม่ใช่บอกเขาอยากเป็นนายกอีก2 ปีแ
อืม
อืม
ต่สิ่งที่เขา
วางรากฐานเอาไว้
ลงทุนไปเนี่ย กว่าจะได้อีก2 ปี
ครับ
อย่าเอาทุกเรื่องมาตีกันหมด แล้วก็คือเอาง่ายๆคนก็บอกนายกเนี่ยป่วย หรือนายกมีความพิการทางสมอง
อืม
หนึ่งหลงตัวเองเอ่ยสองอารมณ์แปรปรวนเอ่ย ซึ่งนายกก็บอกเอาอย่างนี้ พวกท่านเนี่ยมาว่าผมพิการทางสมอง
ค่ะ
มาว่าผมป่วยหรือมีอารมณ์แบบสองขั้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็โชคดีถ้าผมเป็นผมก็จะรักษากับท่านไม่ได้
อืม
เออ
นี่ แสบไหมล่ะฮะ
อืม
เท่านั้นยังไม่พออันนี้คือเปิดมานะแล้วเราเชื่อว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยวันนี้น่าจะจบสักตีหนึ่งตีสอง
ครับ
วันนี้ตีหนึ่งตีสองแน่นอน
วันนี้วันแรกเลยใช่ไหม
วันแรก
ไปถึงวันศุกร์เลย
คุณคิดดูวันแรกขนาดนี้แล้วอะแต่นายกจะโดนทุกวันนะฮะ
อืม ร่วมกับรัฐมนตรีท่านอื่นๆด้วย
ถูกนายกจะโดนทุกวัน
เพราะเกี่ยวข้องหมด
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้